อะไร สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องR เปานะครับ ผมนี้เช่นเคยนะครับ ยิมปิดไปเกือบเดือนแล้ว ไม่ได้เข้ายิมมาเกือบเดือนแล้วนะนี่คือ สภาพล่าสุดเลยนะครับ น้ำหนักลงไปเยอะมาก เพราะวันนี้นะครับ พอดีว่าเครื่องเล่นเขาก็ ไม่ให้เล่นด้วยนะครับ เราก็เลยจะมาหา อุปกรณ์ออกกำลังกายกันนะครับ ผมไปเจอชิ้นหนึ่งนะครับ แถวนี้แหละ นะฮะเดี๋ยวจะเป็นชิ้นไหนนะครับ แล้วก็เล่นแบบไหนนะครับ มาดูกันเลย โอเค ก็ท่านี้นะครับ ก็คือ pull up นั่นเองนะครับ การดึงข้อ นะครับ โดยที่ผมดึงไปที่สะพาน นะครับ ก็สูงนะครับ แล้วก็อันตรายนะครับสำหรับมือใหม่ก็ อย่าเพิ่งทำแบบนี้แล้วกันเนาะแต่ว่า อันนี้คือในกรณีที่เราไม่มีอุปกรณ์จริง ๆ นะครับ ในกรณีที่ ยิมปิดนะครับ แล้วก็ หาอุปกรณ์เล่นไม่ได้จริงๆนะครับ ผมก็ สามารถนะครับหา สถานที่ทดแทนได้แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ คลิปนี้แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย